เป็นคนที่ร้องไห้ตลอดเวลา
ใช่แล้ว
ร้องไห้กับทุกอย่าง
จริงๆ ทุกอย่าง
นี่ไง
ดีใจเสียใจ
ใช่
เนี่ยน้ำตาคลอแล้วเนี่ยลูกทำไมล่ะคะ
ใช่ไม่รู้ก็พูดเลย ไม่รู้อ่ะแบบไม่รู้
เนี่ยเห็นไหม
โอ้
ร้องไห้แล้ว
sensitive แล้วก็แบบเป็นคนที่ feel อารมณ์มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ล่าสุดเธอไปสอบใบขับขี่มา สอบไม่ผ่าน ร้องไห้
ใช่
และไงจ๊ะพอสอบผ่าน
ร้องไห้
ร้องไห้
ใช่แล้วอันนี้เป็นแบบมัน peak มากเพราะว่าคือตอนหวายขับอะค่ะอยู่ในรถอะมันจะมีเซ็นเซอร์เดี๋ยวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะเขาจะบอก
หมายเลขสามไม่ผ่านค่ะ
หนูก็จะแบบ หนูก็จะแบบ กั้นน้ำตากั้นน้ำตา
เสียงเหมือนมาก พี่ชอบเสียงเมื่อกี้นี้มากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอเสียงเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
ใช่ค่ะเขาจะพากอย่างหนูก็จะแบบ น้ำตาเริ่มมาละไม่เป็นไรกลับมาอีกรอบไม่ผ่านเหมือนเดิมรอบที่สี่ไม่ผ่านเหมือนเดิมหนูแบบโอเค
สี่สอบมาสี่รอบไม่ผ่าน
รอบที่หกเลยค่ะถึงผ่าน
ตอนไม่ผ่านไม่ไม่ผ่านตอนตอนบททดสอบไหนอะคะ
บทที่สามค่ะ
คือถอยรถจอดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะคือต้องเทียบฟุตบาทอย่างเดียวเลยค่ะให้ชิดชิดแบบกับเส้นค่ะ
ให้ชิดที่สุดห่างไม่เกินเท่าไหร่ตามกำหนด
ใช่ค่ะอย่างอื่นขับได้ยกเว้นอันนี้
เพราะเรากลัวมันเบียดแม็กเราใช่ไหมล่ะ
งง หนูกลัวอะไรไม่รู้หนูแบบไม่กล้าจะทีไม่กล้าไปใกล้ฟุตบาทอ่ะใช่หนูก็จะแบบคุณครูเอ่อจนคุณครูสอนรถคือแบบเหมือนจำเราได้แล้วจริงๆค่ะแล้วก็แบบอ้าวเธออีกแล้วเหรออย่างเงี้ยหนูก็จะค่ะคุณครู
อ่า
อย่างเงี้ยเขาจะโอเครอบเนี้ยขอช่วยแล้วนะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เดินออกมาบอกว่าน้องดูนะน้องต้องขับมาชิดอย่างนี้นะเขาจะยืนแบบอยู่ตรงเนี้ยค่ะเขาจะคอยบอกเราแล้วแบบโอเคโอเคโอเค รอบสุดท้ายค่ะไป
ด่านที่สามผ่านค่ะ
หนูแบบ น้ำตาไหลเลยค่ะแบบคือมันแบบคือเราเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะมันจะไหลแต่อยู่ดีหัวใจเราก็แบบตึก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 แล้วน้ำตามันก็แบบตึกพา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 แล้วหนูก็ ผ่านแล้วในรถคุยกับตัวเองคุยกับตัวเอง
ตอนนี้ก็ต้องพูดว่าบทบาทของการเป็น Girly Berry อ่ะมันก็ต้องมันก็ห่าง
ค่ะ ใช่ห่าง
อืม
หายกันไปแต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้เรามาโฟกัสก็คือเรื่องของการเป็นนักแสดง
หาย ใช่ค่ะก็หลังจากที่เลิกจากหมายถึงว่าหมดสัญญาแล้ว
อืม
อืม
ก็เราก็พยายามที่จะ เหมือนกับเข้ามาทางสายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามพยายามแบบเหมือนแบบเอ๊ะทำยังไงดีเราควรอยู่
อืม
positioning ไหนดีในละครอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม
ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะตั้งสี่ปีอะกว่าจะอยู่ตัว
ตอนนั้นตอนนั้นคิดว่าเราจะไปทางไหนแล้วเราจะทำยังไงให้มัน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเหรอ
คือเคว้งมากเพราะว่าบวกกับที่เราเป็นนักร้องมานานห่างจากช่วงเวลาที่เราเรียนการแสดงมานานแล้วเราก็ไม่ได้เวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย เราก็เคยแบบเออนั่งอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พูดว่าแบบเออพูดกับพี่พุ่มกับว่าพี่คะคือถ้ามีอะไรอ่ะก็แบบติหนูได้เลยนะเพราะว่าคือบางทีหนูอ่ะอาจจะห่างหายจากการแสดงมานานแล้วแล้วก็อาจจะต้องเคาะสนิมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นพี่เจี๊ยบโสภิตแกเป็นผู้จัด
อืม อ
อืมื
ม
แกก็นั่งอยู่ตรงหน้ามอนิเตอร์แล้วแกก็พูดว่าต้องเคาะเยอะเลยแหละ คือด้วยความที่หนูกับพี่เจี๊ยบเนี่ยคือปกติอะเราก็ hang out กันอยู่แล้วแล้วก็เพื่อนสนิทหนูก็ทำงานให้พี่เจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็มาเล่นละครกับพี่เจี๊ยบปกติก็เออ
อืม
hang out ไปทานข้าวไปอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ้ยคำพูดนั้นน่ะคือทำให้เรารู้สึกเลยว่าเรารู้สึกว่าเราแสดงได้แต่ว่าคนที่เขามองเข้ามาเขาบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่
อะไรที่ไม่ใช่เอ่ยอย่างเช่นแบบ
มันไม่ใช่คือเหมือนกับเหมือนกับว่าละครแต่ละเรื่องอะค่ะ
character ต่างกัน
character ต่างกันข้อที่หนึ่งข้อที่สองละครแต่ละเรื่องเนี่ยในส่วนของมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ชำนาญเราบางทีเราก็แบบบังหน้าฟึบมาอย่างนี้อะไรคือมันเป็นเรื่องเทคนิคใช่ป่ะคะ
อืม
เรื่องที่สามเลยเนี่ยละครแต่ละเรื่องเนี่ยจะมีจังหวะเป็นของแต่ละเรื่องนั้น
ใช่
ถ้าเราอะ เล่นจังหวะตัวเองไม่สนใจคนอื่น แต่ละครเขาเป็นอีกจังหวะหนึ่งอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่พอไล่ดูแล้วเราก็เลยแบบอ๋อ เริ่มเข้าใจหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราก็ไปเวิร์กช็อปมากขึ้น แล้วเราก็พยายามแบบสมมุติว่าเราจะไปเล่นละครกับผู้กำกับท่านไหนอย่างเงี้ยเราก็ศึกษางานเขาก่อน
ทำการบ้านก่อน
อืม
อืม
บทที่ได้มาไม่ว่ามันจะแบบน่าสนใจหรือเป็นบทแบบตรงไหนก็ตามอ่ะเราก็พยายามมาทำการบ้านแล้วก็เอาไปขายเขาอะไรอย่างเงี้ย
เสนอว่าเออถ้าหนูเล่น
เออ
อืม
ประมาณนี้ได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะไรประมาณนั้น หลังจากที่ออกมาจาก อาร์ เอส ก็ใช้เวลาสักประมาณแบบสามปีอะไรอย่างเงี้ยถึงจะแบบอ่ะลงตัว
ติดตามเธอได้นะฮะ
ค่ะ
ในอีกช่องทางของเดบบี้ก็คือทาง TikTok
เป็นดาว TikTok ด้วย
ไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นคนเดียวด้วยนะ
นี่ก็เป็นเซียน TikTok ของประเทศเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าบังคับทั้งลูกผัวมาเล่นด้วยหมดเลยครบ
จริงค่ะ อันนี้นี่เป็น activity ประจำบ้านค่ะ
ผู้แต่สามียอมมาเล่นด้วยอ่ะ
โดนบังคับค่ะ
เอาโดนบังคับตอนนี้ก็ยังบังคับอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังบังคับอยู่ค่ะ
ชัดเจนไหมล่ะว่าใครใหญ่กว่าใคร
ก็ต้องยอม ไม่แต่เห็นได้ข่าวว่าใน
เออ
TikTok เราชอบเราชอบข่มขู่สามี ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ใช่แค่ใน
ข่มขู่
TikTok นะคะ
อ๋อ ชีวิตจริงก็ข่มขู่คะข่มขู่ยังไงคือคือใน TikTok ลองลองเล่าให้ฟังให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันแบบเช่นเล่นอะไรกันบ้าง
จับสามีแต่งหญิงค่ะ
โอ้
เพราะอันดิฉันจะเพื่อนกับเธอเยอะค่ะ
อ่า
จะเพื่อนแบบว่าสายเก้งกวางเยอะใช่ไหมคะก็จะบอกว่าชอบมาสายนี้ชอบแต่ง
ค่ะ
drag อะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้
สามีไม่ยอมแต่ณตอนนี้เวลาเดบบี้ไม่อยู่สามีแต่งเอง
สามีแต่งเองสาจับสามีแต่งเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ
โอ้จริง ไม่ไม่แล้วก่อนที่เราจะเริ่มว่าโอเคยูมาเล่นอันนี้กันเขาเขามีแบบอิดออดไหมว่าเฮ้ยมันจะดีเหรอแบบ
คือถ้าเป็นคลิปอื่นนะเขาก็ไม่อิดออดเลยนะคะเขาก็ยินดีที่จะช่วยอ่ะเมียสนุกเมียอยากเล่นเลยก็ยอมทำแต่ว่าคลิปนี้แต่งหญิงเหรอจะดีเหรอก็แอบว่าแอบมีแบบว่าชะงักไปนิดนึงแต่ว่าเมียแบบทำ
ค่ะอืม เอาแบบน้ำตาซึม
ทำแบบโอ้ ทำไมไม่ทำเหรอแค่นี้ทำให้ไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
อ๋อ
สามีก็ยอม
ใช่แต่หลังจากนั้นก็คือมีน้ำตาซึมบอกพอแล้ว
หยุดได้แล้
ไม่ไม่ต้องแต่งเอง
ว
อย่าอย่าเอาเครื่องสำอางฉันไป
เออ
ใช
เล่นสิ
่
ที่ต้มยำอมรินทร์